อาเลโอและมาริอา คู่รักนักเดินทางชาวสเปน ช่องของพวกเขาหลักๆ แล้วจะแบ่งปันประสบการณ์การเดินทาง และสิ่งที่ได้พบเห็นจากทั่วทุกมุมโลก สไตล์วิดีโอของพวกเขามักจะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ชอบใช้มุกตลกนำทางผู้ชม ให้สัมผัสถึงวัฒนธรรม และความงามของประเทศต่างๆ แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็เจอสิ่งที่ผู้ชมต่างตั้งตารอ พวกเราพร้อมจะเดินทางไปจีนแล้วนะครับ M แต่ใครจะคาดคิดว่าการเดินทางไปจีนในครั้งนี้ จะกลายเป็นความรู้สึก และมุมมองที่ทำให้พวกเขาต้องตกใจ และที่เหนือความคาดหมายไปอีกคือ สถานที่ที่สามารถเยียวยาจิตใจที่หดหู่ของพวกเขาได้ กลับกลายเป็นประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างไกลจากจีนข้ามมหาสมุทรตรอไป ความประทับใจแรกที่มีต่อจีน เดิมทีพวกเขาเต็มไปด้วยความคาดหวัง เพราะจีนมีวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาก สถานที่สำคัญ และอาหารขึ้นชื่อระดับโลกหลายแห่ง ก็มาจากดินแดนแห่งนี้ นอกจากนี้ อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีน อย่างน่าทึ่ง ตึกระฟ้า อาคารทันสมัย ไหลลิกที และรถไฟความเร็วสูงหลายแห่ง ดูแล้วก็น่าทึ่งไปหมด ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่น่าสำรวจอย่างลึกซึ้ง แต่ทันทีที่เท้าเหยียบแผ่นดินจีน อาเลโอและมาริอาก็สัมผัสได้ทันทีว่าบรรยากาศชีวิตเบื้องหน้าแตกต่างไป จากที่พวกเขาเคยประสบมาในทุกที่ อันดับแรก พวกเขาเจอปัญหาไม่น้อยในการเข้าเมือง เมื่อผ่านด่านศุลกากร เจ้าหน้าที่แสดงท่าทีเคร่งขรึม และเย็นชา เหมือนกับขั้นตอนที่ถูกประมวลผลด้วยเครื่องจักรกล ไม่มีท่าที หรือคำทักทายใด ๆ ทั้งสองถูกขอให้แสดงเอกสารอนุญาตต่างๆ และถูกสอบถามนานหลายชั่วโมง ราวกับว่าพวกเขาเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรบางอย่าง สถานการณ์เช่นนี้อาจเกิดขึ้นได้ทุกที่ แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวๆ แต่ดูเหมือนจะเป็นบรรยากาศโดยรวม เมื่อพวกเขาได้รับกระเป๋าและผ่านด่านศุลกากรได้สำเร็จ ความสุขของพวกเขาก็คงอยู่ได้ไม่กี่นาที เพราะหลังจากนั้นขณะรอแท็กซี่ที่ป้าย พวกเขาก็เจอคนข้างหลังแซงคิวหน้าตาเฉย แถมยังมีคนส่งเสียงดังโวยวายข้างๆ โยนขยะลงพื้นอย่างไม่แยแส ดูแล้ววุ่นวายมาก ในที่สุดพวกเขาก็ได้ขึ้นแท็กซี่ พวกเขาอยากไปโรงแรมเพื่อนอนพักผ่อนก่อน แต่คนขับดูไม่ค่อยกระตือรือร้นนัก ไม่เพียงเท่านั้น คนขับยังวนรถไปไกลมาก ราวกับต้องการคิดค่าโดยสารเพิ่ม ภาษาจีนของอาเลโอ และมาริอาไม่ค่อยดี แม้จะใช้แอปแปลภาษาบนมือถือได้ แต่ไม่นานพวกเขาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าแอปพลิเคชันชื่อดังหลายตัวไม่สามารถใช้งานได้ในจีน เช่น Google Maps Google Search YouTube และ Instagram ที่พวกเขาคุ้นเคย ล้วนเข้าไม่ได้ แม้แต่ WhatsApp ก็ยังขาดขานหายหายบ่อยครั้ง ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนไปไหน ไม่ถูกในเมืองที่ไม่คุ้นเคยนี้ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงโรงแรมอย่างยากลำบาก แต่กลับพบว่าห้องพักแตกต่างจากรูปที่โฆษณาบนเว็บไซต์มาก ราวกับถูกตกแต่งภาพให้สวยงามขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ทำให้ประสบการณ์แรกในจีนของพวกเขาไม่ราบรื่นนัก และทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น วันที่สอง พวกเขาวางแผนจะไปสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่ง เพื่อถ่ายวิดีโอ แต่แผนเดิมที่จะนั่งรถไฟใต้ดินก็ต้องล้มเลิกไป เพราะเครื่องขายตั๋วทั้งหมดเป็นภาษาจีนตัวย่อ และอินเทอร์เฟซการใช้งานก็ไม่เป็นมิตร ไม่มีคำแนะนำภาษาอังกฤษทำให้พวกเขาทำอะไรไม่ถูก อาเลโอพยายามใช้ภาษาจีนที่จำกัดของเขาขอความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้าง แต่กลับพบว่าคนรอบข้างดูเหมือนจะไม่สนใจเขา บางคนก็มองด้วยสายตาไม่ไว้ใจ ในที่สุด พวกเขาก็โชคดีเจอ อาจารย์มหาวิทยาลัยชาวจีนที่พูดภาษาอังกฤษได้บ้าง จึงสามารถซื้อตั๋วได้ เมื่อเข้าไปในขบวนรถที่ผู้คนแน่นขนาด พวกเขาถูกเบียดเสียด จนแทบหายใจไม่ออก ระหว่างทางยังได้ยินคนส่งเสียงดัง หรือโวยวายไม่น้อยทำให้ปวดหัวไปหมด บางครั้งก็มีคนจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆ ราวกับว่าพวกเขาเป็นชาวต่างชาติที่ไม่รู้ธรรมเนียม จากนั้นเมื่อมาถึงสถานที่สำคัญ พวกเขาก็พบว่าทางเข้ามีแถวผู้คนยาวเหยียด การตรวจความปลอดภัยที่สนามบินก็ดู เหมือนจะมีด่านหลายชั้น ราวกับจะตรวจจับนักท่องเที่ยวที่มีวัตถุแปลกปลอมได้ตลอดเวลา ภายในและภายนอกสถานที่เต็มไปด้วยกล้องวงจรปิดมากมาย ความรู้สึกถูกจับตามองเช่นนั้นทำให้พวกเขารู้สึกกดดัน โดยไม่รู้ตัวและขณะถ่ายทำพวกเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่เตือนอยู่ตลอดเวลาว่าห้ามถ่ายอะไรที่ไม่ได้รับอนุญาต ราวกับว่าบางพื้นที่ หรือบางมุมไม่ได้รับอนุญาตให้นำไปเผยแพร่ในวิดีโอสาธารณะ เมื่อได้อนุญาตให้ถ่ายทำได้บ้าง แต่พอถ่ายไปได้ครึ่งทาง ก็เจอผู้คนชาวจีนกลุ่มหนึ่งกำลังดัน และเบียดเสียดกันอย่างไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากประสบการณ์ที่อาเลโอ และมาริอาเคยเจอเมื่อเดินทางในประเทศอื่น ๆ ที่ผ่านมาเมื่อพวกเขาไปญี่ปุ่น เกาหลี หรือประเทศในยุโรป แม้จะมีสถานการณ์ที่ผู้คนพลุกพล่านบ้าง แต่โดยรวมแล้วยังคงมีการเคารพมารยาทพื้นฐาน และความสงบเรียบร้อยของสาธารณะ พวกเขาอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ สิ่งที่ทำให้พวกเขาปรับตัวไม่ได้มากที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ คือการควบคุมอินเทอร์เน็ตและการสื่อสาร ปกติพวกเขาต้องใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่ออัปโหลดวิดีโอประจำวัน หรือโต้ตอบกับแฟนๆ แต่ในจีนแทบจะใช้งาน YouTube และ Instagram ไม่ได้เลย แม้แต่ Google Maps ก็ยังเปิดไม่ได้ พวกเขาทำได้เพียงใช้แอปแผนที่ท้องถิ่นของจีนเท่านั้น และข้อมูลในหลายพื้นที่ก็ไม่เป็นมิตรต่อการใช้งานสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ประสบการณ์จึงแย่มาก แม้ว่าพวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อสมัคร วี พี เอ็น แต่ก็ยังมีการตัดการเชื่อมต่อบ่อยครั้ง ซึ่งทำให้ผู้ชมของพวกเขาค่อนข้างกังวล เพราะปกติแล้วคู่รักคู่นี้จะอัปเดตวิดีโอทุกวัน เพื่อแบ่งปันสิ่งที่พวกเขาพบเจอ แต่ครั้งนี้กลับไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างราบรื่นนานหลายวัน การอัปโหลดวิดีโอก็ยากลำบากมาก เมื่อไม่มีการแบ่งปันแบบเรียลไทม์ แฟนๆ ในช่องของพวกเขาก็เริ่มแสดงความกังวลในช่องคอมเมนต์ว่า พวกคุณเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เช้าวันหนึ่ง อาเลโอ และมาริอาตัดสินใจนั่งแท็กซี่ไปยังอีกเมืองหนึ่ง เพราะพวกเขาต้องการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำเพื่อจะได้สัมผัสกับภาพลักษณ์ที่แตกต่างกันของจีน แต่พวกเขาก็เจอคนขับแท็กซี่วนรถอีกแล้ว และครั้งนี้ยิ่งแย่ไปกว่านั้น เมื่อไปถึงจุดหมาย ค่าโดยสารก็สูงจนน่าตกใจ พวกเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากจำใจจ่ายเงิน ส่วนคนขับก็ทำหน้าตาเฉยเมยราวกับเป็นเรื่องปกติ พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะใช้มุมมองของชาวตะวันตกมาวิพากษ์วิจารณ์ แต่ความรู้สึกที่แท้จริงก็เป็นเช่นนี้เอง ในขณะถ่ายวิดีโอ พวกเขาก็ยังคงรักษาความเคารพและความเป็นกลาง แต่ความผิดหวังต่างๆ ที่สะสมมาหลายวันก็ยังคงอยู่ในใจ เมื่อกลับมาถึงโรงแรม ในที่สุด พวกเขาก็สามารถเชื่อมต่อ วี พี เอ็น ที่เสถียรได้ และอัปโหลดวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับประสบการณ์กลางคันในการเดินทางไปจีน ในวิดีโอนั้น แม้จะไม่ได้ใช้คำพูดที่หยาบคาย แต่ก็แสดงออกว่าจนถึงตอนนี้ ประสบการณ์ของเราไม่ได้ดีอย่างที่คิดไว้ แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าทันทีที่วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ พวกเขาก็ได้รับคอมเมนต์โกรธเกรี้ยว จากชาวเน็ตจีนจำนวนมาก ทันทีทันใด บางคนถึงกับโพสต์ข้อความที่เต็มไปด้วยคำหยาบคายและดูถูก เดิมทีพวกเขาวางแผนจะอยู่ในจีนเป็นเวลาครึ่งเดือน เพื่อสำรวจและถ่ายทำในหลายพื้นที่ แต่เพียงแค่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ก็รู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันที่รู้สึกเหมือนถูกกล้องวงจรปิดนับไม่ถ้วนเฝ้าดู ไม่สามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตที่ใช้บ่อยที่สุดได้ตามปกติ บวกกับบนถนนมักจะเห็นปรากฏการณ์ที่ดูเหมือน ไม่มีระเบียบหรือขาดสุขอนามัย และสายตาแปลกๆ ที่ผู้คนมองพวกเขา ล้วนทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ดังนั้น ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจ ยุติการเดินทางไปจีนก่อนกำหนด และบินไปยังประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน ในตอนแรก พวกเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับประเทศไทย เพราะอยู่ใกล้กับจีนมาก พวกเขาจึงคิดไปเองว่าวัฒนธรรม และวิถีชีวิตน่าจะคล้ายๆกัน แค่อาหารอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากลงจากเครื่องบิน สิ่งแรกที่พวกเขาสังเกตเห็น คือความมีระเบียบเรียบร้อยที่นี่ดูดีขึ้นมาก เจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง แม้จะตรวจสอบเอกสารอย่างจริงจัง แต่ก็มีรอยยิ้มที่เป็นมิตร และทักทายด้วยภาษาอังกฤษ หรือภาษาสเปนง่ายๆ บางครั้งก็พูดว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษแบบไทยทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายลงมาก หลังจากได้กระเป๋าเดินทาง พวกเขาก็ขึ้นแท็กซี่ที่สนามบินไปยังตัวเมืองกรุงเทพได้อย่างราบรื่น การสื่อสารกับคนขับก็ไม่ยากนัก เพราะคนไทยหลายคนพอเข้าใจภาษาอังกฤษได้บ้าง และยินดีที่จะสื่อสารผ่านแอปแปลภาษา บวกกับอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยไม่ได้ถูกบล็อก ในที่สุด พวกเขาก็สามารถใช้ Google Maps เพื่อยืนยันเส้นทาง และสามารถอัปโหลดเนื้อหาที่น่าสนใจได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นความแตกต่างอย่างมาก จากความปิดกั้นไปสู่ความเปิดกว้าง เมื่อแท็กซี่วิ่งไปบนทางด่วนเข้าสู่กรุงเทพ มาริอามองออกไปนอกหน้าต่าง และประหลาดใจเมื่อพบว่าแม้จะมีอาคารเก่าแก่บางส่วนที่อยู่ใกล้ๆ แต่โดยรวมแล้วก็ดูสะอาดตามาก บางครั้งก็เห็นตึกสูงระฟ้าตัดกับเส้นทางรถไฟฟ้า ที่เผยให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่ทันสมัยของประเทศไทย คนขับแท็กซี่แนะนำอย่างกระตือรือร้นว่า นี่คือย่านสุขุมวิท ตรงนั้นคือตึก King Power มหานครแลนด์มาร์คที่สูงที่สุดในกรุงเทพ เขายังแบ่งปันเกี่ยวกับอาหารท้องถิ่น และสถานที่ท่องเที่ยวที่พบบ่อยในประเทศไทย ทำให้ทั้งสองฟังอย่างเพลิดเพลิน เมื่อเทียบกับคนขับรถที่เจอในจีน ท่าทีของคนขับรถคนไทยคนนี้เหมือนอยู่บนสวรรค์ เมื่อสิ้นสุดการเดินทาง ค่าโดยสารตามมิเตอร์ก็สมเหตุสมผล ไม่มีวี่แววของการรวนรถ ทั้งสองรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง จากนั้นทั้งสองก็เข้าพักในโรงแรมเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในใจกลางกรุงเทพ โรงแรมนี้แม้จะไม่ใหญ่ แต่ก็สะอาดมาก พนักงานต้อนรับที่เคาน์เตอร์ ก็ถามความต้องการของพวกเขาอย่างเป็นมิตรด้วยภาษาอังกฤษ และมอบแผนที่ให้พวกเขา พร้อมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารแนะนำในบริเวณใกล้เคียง ห้องพักมีขนาดพอเหมาะ มีอุปกรณ์ครบครัน และยังมีชาท้องถิ่นของไทยให้ดื่มอย่างน่ารัก แม้แต่เครื่องปรับอากาศและ Wi-Fi ก็ใช้งานได้ดีเยี่ยม ความสะดวกสบายเช่นนี้ทำให้พวกเขาค่อยๆ ปลดปล่อยความเครียดที่สะสมมาจากการเดินทางในจีนก่อนหน้านี้ อาเลอดใจไม่ไหวที่จะเปิดไลฟ์สดใน YouTube เพื่อรายงานสถานการณ์ให้แฟนๆ ทราบว่า เรามาถึงประเทศไทยแล้วครับ ตอนนี้สถานการณ์ดีมาก อินเทอร์เน็ตลื่นไหลดีมาก หลังจากนี้เราจะพาไปชมวิวทิวทัศน์ที่นี่นะครับ โปรดติดตามชม และในช่องคอมเมนต์ก็เต็มไปด้วยเสียงเชียร์ เพราะทุกคนต่างเป็นห่วงสถานการณ์ที่พวกเขาขาดการติดต่อไปในจีน จุดแรกในประเทศไทยที่พวกเขาเลือก คือการเดินเล่นในตัวเมืองกรุงเทพ ก่อนอื่น พวกเขาไปที่วัดอรุณ ชมสถาปัตยกรรมที่งดงามตระการตา และสัมผัสถึงบรรยากาศประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย จากนั้นก็ไปสยามสแควร์ สัมผัสวัฒนธรรมแฟชั่นของคนรุ่นใหม่ ร้านค้าและแผงขายอาหารข้างถนนทำให้พวกเขาประหลาดใจเป็นพิเศษ คือแม้จะมีคนเยอะกว่าในจีน แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังเคารพสัญญาณไฟจราจร และเมื่อข้ามถนน ก็มีคนหยุดรถให้คนเดินเท้าไม่น้อย ไม่มีการฝ่าไฟแดง หรือเบียดเสียดกันตามอำเภอใจ เมื่อมาถึงย่านสยาม พวกเขาได้ลองชิมผัดไทยจานหนึ่ง น้ำซุปหอมเข้มข้น เส้นเหนียวนุ่มอร่อย เจ้าของร้านยังพยายามพูดคุยกับพวกเขา แม้ภาษาจะไม่ค่อยตรงกันนัก แต่ก็แสดงความเป็นมิตรอย่างมาก ความรู้สึกได้รับการต้อนรับเช่นนี้ เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยได้รับในจีน ในวันต่อๆมา พวกเขานั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปเที่ยวแถวเจริญกรุง สัมผัสบรรยากาศที่มีเสน่ห์ของย่านเมืองเก่าของกรุงเทพ สถาปัตยกรรมเก่า แก่ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ ผสมผสานกับความทันสมัย ถนนแม้จะแคบแต่ก็สะอาดมาก และมักจะเห็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดลาดตระเวนอยู่เสมอ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย คู่รักชาวสเปนคู่นี้ประหลาดใจอีกครั้ง เดิมทีประเทศไทยกับจีนอยู่ห่างกันแค่ช่องแคบ แต่ทำไมวัฒนธรรม และบรรยากาศถึงได้แตกต่างกันขนาดนี้ เอ็น เจ้าของร้านค้าท้องถิ่นคนหนึ่งยังแนะนำพวกเขาอย่างกระตือรือร้นด้วยภาษาอังกฤษที่ไม่ค่อยคล่องว่า ถ้าอยากถ่ายวิดีโอถ่ายได้เลยครับ ไม่ต้องห่วง คนที่นี่เป็นมิตรมาก เจ้าของยังแนะนำให้พวกเขาไปดูตลาดกลางคืนที่คึกคักที่สุดในตอนกลางคืน พวกคุณจะต้องหลงรักอาหารไทยแน่นอน รับรองว่าจะต้องประทับใจ เอ่อ ในคืนนั้น พวกเขาไปที่ตลาดกลางคืนจ๊อดแฟร์และประทับใจในความคึกคักของตลาดกลางคืนไทยอย่างแท้จริง แผงขายอาหารเรียงราย กลิ่นอาหารหอมฟุ้งลอยมา เช่น ผัดซีอิ๊ว หมูปิ้ง ไก่ย่าง ข้าวเหนียวมะม่วง และโรตีสายไหม ล้วนทำให้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะลองชิม เมื่อเทียบกับแผงขายอาหารในจีนที่สุขอนามัยน่ากังวล ที่นี่แผงขายอาหารส่วนใหญ่มีอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ได้มาตรฐานมากขึ้น เจ้าของร้านก็ใส่หน้ากากและถุงมือ ดูมีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น แม้จะมีแผงขายเยอะและผู้คนพลุกพล่าน แต่ทั้งสองก็ไม่รู้สึกหงุดหงิด เพราะดูเหมือนทุกคนจะเข้าใจการเข้าคิว และมารยาทการให้ทาง มาริอาพูดกับกล้องอย่างมีความสุขว่า เดิมที่คิดว่าประเทศไทยกับจีนคงคล้ายๆกัน แต่พอมาจริงแล้วกลับแตกต่างกันมาก คนที่นี่ใจดีมาก และเมืองก็สะอาดจริงๆ เกินความคาดหมายของเราไปมาก and a หลายวันต่อมา พวกเขายังคงเดินทางไปทั่วประเทศไทย จากกรุงเทพนั่งรถไฟความเร็วสูงลงใต้ไปยังเชียงใหม่ ชมวัดวาอารามที่สวยงาม และลิ้มลองอาหารเมือง จากนั้นก็ไปเที่ยวอยุธยา สัมผัสบรรยากาศเมืองเก่าแก่โบราณ หลังจากนั้นก็มาที่ภูเก็ต เยี่ยมชมวัดต่างๆ และลิ้มลองอาหารใต้แสนอร่อย ทุกที่ที่ไป พวกเขาก็ประหลาดใจที่พบว่าผู้คนมักจะมีรอยยิ้มที่อบอุ่น โดยเฉพาะเมื่อเห็นพวกเขากำลังถ่ายรูปด้วยกล้อง ก็จะเสนอความช่วยเหลือ หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติม ทำให้วิดีโอของพวกเขามีเนื้อหาที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เมื่อไปถึงกระบี่ พวกเขาก็ขึ้นไปบนจุดชมวิวสูงๆ เพื่อชมวิวเมืองยามค่ำคืน และไปชิมอาหารทะเลสดๆ ชมพระอาทิตย์ตกริมทะเล นั่นเป็นประสบการณ์การเดินทางที่ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ และเต็มไปด้วยอิสระ แม้ว่าถนนในเมืองไทยบางครั้ง อาจดูไม่เรียบร้อยบ้าง หรือมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่บนทางเท้าจำนวนมาก สภาพแวดล้อมอาจดูรกไปบ้าง แต่เมื่อเทียบกับจีนแล้ว พวกเขาสัมผัสได้ถึงความเปิดกว้างของสังคม และน้ำใจของผู้คนได้มากกว่า ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง ถ้าพวกคุณได้เจอสถานการณ์ต่างๆ เหมือนที่เราเจอในจีน แล้วมาสัมผัสความใจดีและความเปิดกว้างแบบนี้ในประเทศไทย พวกคุณจะมีความรู้สึกเดียวกันไหม ในการอัปเดตวิดีโอครั้งหนึ่ง อาเลโอตั้งคำถามอย่างกล้าหาญในวิดีโอ เขาหวังว่าแฟนๆ จะเข้าใจว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะเปรียบเทียบหรือวิพากษ์วิจารณ์ แต่เป็นเพราะประสบการณ์จริงที่ได้รับมานั้น ความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับจีนชัดเจนเกินไปจนน่าตกใจ ใต้คอมเมนต์มีหลายคนแสดงความสนใจ ผู้ชมคนหนึ่งบอกว่าได้ยินมานานแล้วว่า ประเทศไทยกับจีนแม้จะมีรากฐานวัฒนธรรมคล้ายกัน แต่ระบบสังคมและวิถีชีวิตแตกต่างกันมาก ตอนนี้ดูวิดีโอของคุณแล้วยิ่งยืนยันได้ชัดเจน บางคนก็แสดงความเห็นอกเห็นใจต่อประสบการณ์ที่พวกเขาเจอในจีน สภาพแวดล้อมแบบนั้นสำหรับชาวต่างชาติแล้วเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมิตรจริง ๆ แน่นอน ยังมีชาวเน็ตจีนบางส่วนที่เห็นวิดีโอของพวกเขาแล้ว เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้ง กล่าวหาว่าพวกเขาบิดเบือนความจริง และใส่ร้ายจีน อาเลโอและมาริอาในตอนนี้ไม่รู้สึกหูเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะพวกเขาพบว่าผู้ชมชาวไทย ส่วนใหญ่ต่างให้การตอบรับเชิงบวก ไม่เพียงเท่านั้น ผู้ชมจากประเทศอื่น ๆ ก็แสดงการสนับสนุนและคอมเมนต์ว่า รู้งี้พวกคุณควรไปประเทศไทย ตั้งแต่แรกไม่ต้องเสียเวลาในจีนหรอก เสียงสนับสนุนเหล่านี้ทำให้พวกเขามั่นใจมากขึ้นว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด เพียงแค่พูดในสิ่งที่เห็นและรู้สึกระหว่างการเดินทาง ตลอด ห้า วันในประเทศไทย พวกเขาวางแผนการเดินทางใหม่ๆ เกือบทุกวัน จากเหนือจรดใต้ จากเมืองสู่ภูเขา แม้กระทั่งหาเวลาไปเที่ยวอยุธยา สัมผัสทัศนียภาพอัน เป็นเอกลักษณ์ของเมืองประวัติศาสตร์ ในยามค่ำคืน เมื่อมองออกไป โคมไฟเล็กๆ แขวนอยู่สองข้างทางเดินหิน ราวกับได้เข้าไปอยู่ในฉากภาพยนตร์โรแมนติก เมื่อได้ยินว่าอยุธยาเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของภาพยนตร์แอนิเมชันของมิยาซากิ ฮายาโออา Spirited Away ทั้งสองยิ่งตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ระหว่างทางยังบังเอิญได้รู้จักกับมัคคุเทศก์ชาวไทยคนหนึ่ง เขาก็อธิบายเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอยุธยาให้พวกเขาฟังอย่างเป็นกันเอง และพาพวกเขาเดินผ่านตรอกซอกซอยแคบภาพปีนขึ้นไปบนจุดชมวิวลับ เพื่อชมวิวเมืองยามค่ำคืน ในขณะนั้นพวกเขาคิดในใจว่า นี่แหละคือความหมายของการเดินทางที่แท้จริง ไม่ถูกพันธนาการด้วยการเฝ้าระวังและข้อจำกัดที่ไม่สมเหตุสมผล ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกกล้องวงจรปิดจำนวนมาก จับจ้องบนถนน สามารถผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับบรรยากาศท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง ต่อมาพวกเขานั่งรถบัสไปที่เชียงราย สัมผัสท้องฟ้าและทะเลที่เป็นผืนเดียวกัน ทางฝั่งตะวันออก เมื่อเดินเล่นในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทั้งสองก็ประทับใจในความงามตามธรรมชาติของประเทศไทยอย่างลึกซึ้ง หุบเขาที่สูงชัน และลำธารที่ใสสะอาดสร้างทัศนียภาพที่งดงามตระการตา นักท่องเที่ยวแม้จะมีไม่น้อย แต่ก็เดินบนทางเดินอย่างเงียบสงบ และเป็นระเบียบเรียบร้อย ทุกคนแสดงออกถึงความเคารพต่อธรรมชาติ ระหว่างทางบางครั้งก็เจอคนเดินป่า หรือนักท่องเที่ยวต่างชาติ ต่างก็พยักหน้ายิ้มให้กันและกัน การปฏิสัมพันธ์เช่นนี้ทำให้หัวใจของอาเลโอ และมาริอาเต็มไปด้วยความอบอุ่น นึกย้อนไปถึงความวุ่นวายและเสียงดัง ในสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งในจีนเมื่อเทียบกับความเงียบสงบทางธรรมชาติที่นี่ พวกเขารู้สึกถึงความแตกต่างอย่างมาก วันสุดท้ายของการเดินทาง พวกเขากลับมาที่กรุงเทพเพื่อจัดกระเป๋า และตัดต่อวิดีโอสุดท้ายในห้องพักของโรงแรม เมื่อพวกเขาเปิดช่องคอมเมนต์ ก็เห็นข้อความที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากแฟนๆทั่วโลก ทุกคนต่างสนใจประสบการณ์เชิงบวกของพวกเขาในประเทศไทย มีคนถามว่าประเทศนี้เป็นส่วนหนึ่งของจีนหรือเปล่า บางคนก็อุทานว่า ดูจากที่คุณเล่าแล้ว รู้สึกเหมือนเป็นสถานที่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยไอ แน่นอนว่าประเทศไทยมีความแตกต่างอย่างมากกับจีนทั้ง ในด้านการเมือง วัฒนธรรม และวิถีชีวิต มาริอากำลังจะปิดคอมพิวเตอร์ แต่ก็เห็นคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความอาลาดจากชาวเน็ตจีนอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีว่าพวกเขายกย่อประเทศไทยโดยเจตนา หรือบอกว่าประเทศไทยยังไงก็เป็นส่วนหนึ่งของจีน แต่ในตอนนี้พวกเขาไม่ต้องการโต้เถียงอะไรอีกแล้ว พวกเขาเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น และความรู้สึกของหัวใจตัวเองมากกว่า หลังจากเก็บกระเป๋าเสร็จ พวกเขาเดินออกจากโรงแรม แสงแดดอุ่นๆ ของไทยสาดส่องลงมาบนถนน ในอากาศมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ของอาหารเช้า เมื่อเดินอยู่บนถนน คุณป้าคนหนึ่งยังยิ้มให้พวกเขา และพูดว่า คราวหน้ามาเที่ยวอีกนะ แม้แต่พนักงานร้านสะดวกซื้อเห็นพวกเขากำลังถือของพะรุงพะรัง ก็ยังรีบช่วยเปิดประตูให้ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ล้วนสัมผัสใจพวกเขาอย่างแท้จริง นึกย้อนไปถึงความกดดัน และความไม่สะดวกที่จีนมอบให้พวกเขาตลอดสิบกว่าวันที่ผ่านมา เกือบทุกเรื่องกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงในประเทศไทย ดังนั้น อาเลโอ และมาริอาจึงกล่าวขอบคุณประเทศไทยอย่างเป็นทางการในตอนท้ายของวิดีโอ และยังกล่าวว่า จริงๆ แล้วตอนแรกเราแค่ตั้งใจจะแวะมาประเทศไทยดูเฉยๆ แต่ไม่คาดคิดเลยว่าจะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อาจพูดได้ว่าที่นี่เยียวยาอารมณ์ด้านลบที่เราเจอในจีนไปได้อย่างสิ้นเชิงจริงๆ เป็นสถานที่ที่น่าเหลือเชื่อมาก แต่สุดท้ายประโยคที่ว่า แต่สุดท้ายแล้ว ประเทศไทยกลับแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากจีน กลายเป็นส่วนหัวข้อที่โดดเด่นที่สุดในวิดีโอเรากับเป็นคำตัดสินที่ชัดเจน ทำให้ผู้ชมทุกคนสัมผัสได้ถึงผลกระทบทางอารมณ์จากความแตกต่างที่รุนแรงนั้น หลังจากวิดีโอถูกเผยแพร่ แฟนๆ ของพวกเขาก็แสดงความคิดเห็นอย่างกระตือรือร้นว่า น่าประทับใจมาก และหลายคนก็เริ่มสนใจประเทศไทยเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว อาหาร การเดินทาง และอื่นๆ อีกมากมายในประเทศไทย มีผู้ชมชาวตะวันตกคนหนึ่งกล่าวว่า เมื่อก่อนรู้จักแต่ประเทศไทยว่าเป็นเกาะเล็กๆ แต่ตอนนี้ดูแล้วกลับเป็นประเทศเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพลังมหาศาล วันหลังจะต้องไปเที่ยวให้ได้ หลังจากจบทริป ห้า วันในประเทศไทย ทั้งสองเดิมทีวางแผนจะเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นๆ แต่ที่สนามบินพวกเขาก็ตัดสินใจเลื่อนกำหนดการออกไปชั่วคราว อยากอยู่ต่ออีกสัก สองถึงสาม วัน เพื่อสำรวจภาคใต้หรือภาคตะวันออกของประเทศไทยให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อาจจะไปเกาะลันตาเกาะพีพี สัมผัสบรรยากาศของเกาะ หรือไปดอยอินทนนท์ชมพระอาทิตย์ขึ้น เพราะพวกเขาพบว่าบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ยังมีอีกหลายสถานที่ที่รอให้พวกเขาค้นพบ พวกเขาประกาศในโซเชียลมีเดียว่า เราจะอยู่ต่ออีก สองถึงสาม วันนะครับ เพราะประเทศไทยมีเสน่ห์มากจริงๆ แฟนๆ ต่างโห่ร้องยินดี ตั้งตารอการแบ่งปัน เพิ่มเติมจากพวกเขา หลายวันต่อมา อาเลโอและมาริอาก็ไปเที่ยวพัทยาอีกครั้ง สัมผัสบรรยากาศเขตร้อนของชายหาด ทรายขาวละเอียด น้ำทะเลสีฟ้าคราม พวกเขานั่งอยู่บนชายหาด สูดลมทะเล ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า นึกถึงความรู้สึกอิสระที่มองไม่เห็นในจีน พวกเขายังปั่นจักรยาน ในทุ่งดอกไม้แถวเชียงราย และเชียงใหม่ ล่องลอยไปมาระหว่างทุ่งนา และภูเขา บางครั้งก็เจอเจ้าของโฮมสเตย์ใจดี เชิญชวนพวกเขาดื่มชา แบ่งปันเกี่ยวกับเกษตรกรรม และระบบนิเวศท้องถิ่น ฉากเหล่านี้ล้วนกลายเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวิดีโอของพวกเขา บางคนถึงกับแซวว่า พวกคุณเปลี่ยนชื่อช่องเป็นทูตการท่องเที่ยวประเทศไทยได้แล้วนะ ทั้งสองหัวเราะและกล่าวว่า เราแค่พูดความจริงครับ ถ้าที่ไหนดีจริง มีเสน่ห์จริง เราก็ยินดีที่จะนำเสนอด้วยกล้องอย่างเต็มที่ จนกระทั่งวันสุดท้ายของการเดินทาง ในที่สุด พวกเขาก็ต้องจำใจจากผืนแผ่นดินแห่งนี้ไป เช้าวันนั้นที่สนามบิน เจ้าหน้าที่สนามบินยังคงทักทาย พวกเขาเป็นภาษาอังกฤษว่า หวังว่าคราวหน้าจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกนะครับ เอ่อ ก่อนขึ้นเครื่อง พวกเขานึกย้อนถึงการเดินทางทั้งหมด ส่วนของจีนเต็มไปด้วยความกดดัน การควบคุม และเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจ ในขณะที่ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่อบอุ่น เป็นมิตร และทำให้สบายใจ ในวิดีโอล่าสุด พวกเขากล่าวว่า เราสามารถบอกผู้ชมทุกคนได้อย่างรับผิดชอบว่า ประเทศไทยแตกต่างจากจีนมาก จริงๆ ที่นี่มีระบบสังคม อัตลักษณ์ และค่านิยมเป็นของตัวเอง ที่สำคัญกว่านั้น คือรู้สึกปลอดภัย และสบายใจมาก เราขอขอบคุณทุกความช่วยเหลือที่ได้รับในประเทศไทยตลอดหลายวันที่ผ่านมา และตั้งตารอที่จะได้กลับมาทำความรู้จักกับสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้อย่างลึกซึ้งอีกครั้งในอนาคตอ่ำวิดีโอถูกเผยแพร่และสร้างกระแสตอบรับอย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตไทยหลายคนดูวิดีโอแล้วรู้สึกประทับใจมาก ต่างก็คอมเมนต์ต้อนรับให้พวกเขากลับมาอีกครั้ง นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกบางคนที่เคยมีประสบการณ์คล้ายคลึงกันก็เห็นด้วย โดยเชื่อว่าคำอธิบายของพวกเขาสอดคล้องกับสถานการณ์จริงอย่างมาก แม้จะมีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงจากชาวจีนเข้ามาบ้าง แต่โดยรวมแล้วความคิดเห็นสาธารณะให้การสนับสนุนคู่รักชาวสเปนคู่นี้เป็นอย่างมาก เพราะเนื้อหาที่พวกเขาแบ่งปันนั้นไม่เพียงแต่เป็นกลาง แต่ยังจริงใจ สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างสองประเทศได้อย่างชัดเจน แม้จีนจะมีตลาดและจำนวนนักท่องเที่ยวที่มหาศาล แต่สำหรับชาวต่างชาติและผู้ใช้อินเทอร์เน็ตแล้ว ความปิดกั้นและการขาดความเป็นมิตรก็เป็นความจริงที่ทำให้รู้สึกกดดัน ในที่สุดเมื่ออาเลโอและมาริอาจบทริปนี้ ความรู้สึกหุดที่เกิดจากการเดินทางในจีนก็หายไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาค้นพบแรงบันดาลใจในการเดินทางอีกครั้งในประเทศไทย ได้ค้นพบและสัมผัสความงามของวัฒนธรรมที่แตกต่าง เมื่อกลับมาถึงสเปน พวกเขาจัดงานแบ่งปันประสบการณ์ที่คล้ายกันบนช่องของพวกเขา พูดถึงความไม่พอใจและความผิดหวังที่เจอในจีน รวมถึงน้ำใจและความเป็นมิตรที่เจอในประเทศไทย และเรียกร้องให้ผู้ชมทุกคน หากคุณอยากเข้าใจดินแดนแห่งนี้มากขึ้น โปรดไปสัมผัสด้วยตัวเอง อย่าฟังแค่การโฆษณาเพียงฝ่ายเดียว ภาพลักษณ์ที่แท้จริงของประเทศไทยนั้น คุ้มค่าแก่การใช้เวลาไปสัมผัสอย่างแน่นอน บางทีพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าสองสถานที่ที่อยู่ใกล้กันขนาดนี้ จะมีบรรยากาศทางสังคมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ความแตกต่างที่ชัดเจนนี้เองที่ทำให้การเดินทางของพวกเขากลายเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน ประเทศไทยมอบให้พวกเขาไม่เพียง แต่ความทรงจำที่สวยงามนับไม่ถ้วน แต่ยังรวมถึงความรู้สึกที่ในที่สุดก็ได้เข้าใจ และได้รับความเคารพ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คู่รักชาวสเปนคู่นี้ เมื่อใดก็ตามที่พูดถึงการเดินทางในเอเชีย ก็มักจะอดไม่ได้ที่จะชื่นชมว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่พิเศษและยอดเยี่ยมมากจริง ๆ และพวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะจัดประเทศไทยให้อยู่ในรายชื่อประเทศที่ต้องไปเยือนตลอดชีวิต และในการวางแผนการเดินทางครั้งต่อไป พวกเขาก็ได้วางแผนที่จะเดินทางไปประเทศไทยอย่างลึก ซึ่งยิ่งขึ้นอีกครั้ง วันนี้เรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างครับ คะ ถ้าคุณมีประสบการณ์จริงที่คล้ายคลึงกัน ยินดีต้อนรับสู่การแบ่งปันในช่องของผม ฉันนะครับค่ะ เราจะตรวจสอบว่าเรื่องราวมาจากประสบการณ์จริงหรือไม่ แล้วจะส่งของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ไปให้ครับค่ะ ขอบคุณทุกคนครับค่ะ